เราจะมาขยายพันธุ์พุทราแบบประหยัดต้นทุนนะครับ ส่วนกิ่งที่เราจะเอามาเปลี่ยนเป็นกิ่งพุทราหิมะขาวนะครับ เทคนิคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเลยนะครับ เราได้กิ่งมาแล้วครับนี่เป็นกิ่งประมาณตะเกียบนะครับ กิ่งอายุไม่เกิน1 ปีนะครับ ก็เสร็จแล้วเรามาที่ตอพุทราป่านะครับ นี่ตอพุทราป่า ก็นี่นะครับ อันนี้ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ หาได้ตามเซเว่นนะครับ เฉือนลงไปบางๆนะครับนี่ แล้วก็ตัดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็กิ่งพุทราหิมะขาวนะครับ ผมจะเอาตรงที่เป็นง่ามแบบนี้นะครับ นี่ง่าม นี่ครับง่ามตรงนี้นะครับ มันจะติดดีนะครับเท่าที่สังเกตมานะครับ ก็หลังจากได้กิ่งมาแล้วนะครับ แล้วก็เฉือนตรงนี้นะครับ เฉือนด้านนี่ ฝั่งนี้ยาวฝั่งนี้สั้นนะครับ แล้วก็